อ่าแล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมเลยนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะฮะก็มาลงแรงกันเช่นเคยนะโอ้โห หายหน้าหายตากันไปนานเลยนะครับวันนี้มาดิวิชั่นสองมาเจอกับดิวิชั่นสองนะครับโค้ชอีริกเทนฮากนะครับ หน้าเป้าก็จะเป็น อะไรวะนูโน่เอ้ย จำไม่ได้นะครับหน้าเป้าของเรา <laughs> โอเคฟิตหมดทุกตัวนะครับนี่ ส่วนคู่แข่งก็มาในแผน สี่ สอง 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 นะครับหน้าคู่ครับซาดิโอมาเน่ยิงคู่เออร์ลิงฮาแลนด์กลางรุกก็เป็น เนม่ายิงคู่กับกิตมันนะครับกองกลางโจโชชิมิดกลางรับกองเต้โอ้โหอย่างตึงแต่ตัวเล็กไปหน่อยนะครับกองกลางคู่แข่ง แบ็กซ้ายอัลฟาโซเดวี่แบ็กขวาคายวอลเกอร์มี speed เร็วทั้งคู่เซนเตอร์เป็นมาทาเดลิกยืนคู่กับคูลีบารี่นะเก้าสิบเก้าคู่นะครับแล้วก็มีดีด้าเป็นผู้รักษาประตู สำรองก็คาซิยาส เบลลิงแฮมมาคันชี่ กุนเด้เดบอย เบเนโดซิลวาซอนฮึมิน เฟงกี้เดยองเอ็มบัปเป้คริสเตียโนโรนัลโดตอตติและเดียโกมาราโดน่านะฮะโอ้โห <coughs> สำรองเขาก็ จัดหนักจัดเต็มอยู่อะ <laughs> แต่ว่าเราก็เล่น นักเตะเดิมๆนะครับเพราะว่า ทองที่มีผมก็ไม่ได้ไปเปิดนักเตะนะครับอ่าเอาไป ซื้อโค้ดแล้วครับเทนฮากกันเนาะเออ ลองบอลเคาน์เตอร์นะฮะมาจังหวะนี้ครับลงมารับก่อน แล้วโดนแทงมาลูกนี้ก็ไม่ผ่านคันเซโลนะ แบ็กซ้ายแบ็กขวาผมจะใช้ตัวที่เล่นเข้ามือนะครับมีความคล่องและความเร็วนะครับคันเซโลและอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะเออเควินเดบอยจังหวะนี้โอ้โหบล็อกเกอร์แม่งก็ยืนตำแหน่งดีเกิน เดบอยเนี่ยเหมือนจะเก่งนะทุกคนแต่ผมมองว่า ไม่เก่งว่ะ <laughs> ส่วนตัวนะเพราะว่ามันมันช้าแล้วจ่ายบอลจังหวะเดียวอ่ะมันก็ไม่ค่อย ไม่ค่อย work อ่ะเขาไม่ค่อยจ่ายจังหวะเดียวด้วยแบบแปะ
Qué bien habían armado el contragolpe,
จังหวะ เดียวเนาะแต่จังหวะนี้ครับเบลลิงแฮม
pero qué bien.
เบลลิงแฮมออก มาด้านไกลครับเปริ
Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable.
ซิชเบลลิงแฮมทำทาง เบลลิงแฮมทำทาง แทงมาโอ้โห จะแทงให้เบลลิงแฮมนะครับ
Busca al delantero.
เบลลิงแฮม
A ver si lo encuentra.
เบลลิงแฮมร่างนี้ก็เหมือนจะเก่งนะแต่ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับทุกคน
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
ความ คล่องขาดความคล่องนะเบลลิงแฮม
Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera.
เฮ้ย มาเล่นเกมรับนะ ฮะคันเซโร่วิ่งประคองนะครับรอเขาแทงบอล เอ้าแทงมาแต่
Y el desmarque, atención.
หลุดมาถึงลูดิเกอร์นะ แต่จังหวะนี้บอลมาที่เดอะบอย
Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe.
ปาดออกมา อื้อ หื อเนี่ยจังหวะแบบ
La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una clara,
ความเป็นเควินเดอะบอยมันควรจะจ่ายทะลุช่องได้ดีกว่านี้นะทุกคนนะ เป็นเดอะบอยเลยนะเว้ยนัก
clara posibilidad de gol.
เตะที่จ่ายบอลดีแทบแทบจะเก่งที่สุดของเกมแล้วอ่ะมันควรจะจ่ายได้ดีกว่านี้นะ มีบางจังหวะให้พลาดให้เห็นนะครับเควินเดอะบอย เพราะฉะนั้น เวลาเล่นนักเตะ
Sería bueno que alguno de los dos empiece a patear al arco, ¿eh?
ก็เอานักเตะ ที่เล่นเข้ามือมากกว่านะทุกคนนะ
Menos por el bien del espectáculo.
เอามา ลงทีมนะ จังหวะนี้เขาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่หน้ากรอบเขตโทษว่ายังไง ขายวอลเกอร์ได้บอล วอลเกอร์ปาดมาที่กองเต้เนม่า คืนมาที่กองเต้ ต่อบอลกันดีว่ะอื้อ เหยียดเท้าสกัดได้นะ รูดิเกอร์ ออกมาด้านไกลแล้วแทงจังหวะเดียวมาที่โคโลโมนี่ จังหวะนี้ควบมาครับ โคโลโมนี่เบียดเบียดแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเบียดเสาเหลี่ยมในเข้าไปนะครับ เหมือนว่าจะโดนดึงเสื้อไปนะครับ แต่ ยังยิงได้นะ เกือบโดนแซง หนึ่งศูนย์นะครับ มาดิครับ ห่างหายไปนานนะ Wanted เรา
Marcaron mal en esta, le dejaron el gol en bandeja.
ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ขี้เกียจ
Van a tener que trabajar eso durante la semana
<laughs> แล้วโอ้โหใน จังหวะนี้เขายิงไกลนะครับ เคลบ อย
porque no pueden dar estas, estas ventajas.
ออกมาที่ฟิลิปคอติด คอติดจะแทงตัดหลังก็ยังไม่ได้นะครับ แต่ยังติดคันเซโล เจ้าคันเซโลครับ
Son los dueños del partido,
ใจเย็น คันเซโลรอเพื่อนจ่าย ง่ายๆนะครับ
pero un simple gol puede modificar las cosas.
ลาเฟล วาราน ออกมาที่รูดิเกอร์ แทงจังหวะเดียว อเล็กซานเดอร์อาโน one two ครับ เปริซิตรอเพื่อนเติมครับ อาโนเติมแล้วแทงมาลูกนี้ที่เทนอเล็กซานเดอร์อาโนสุดเส้นแล้วหยอดมาลูกนี้ของโคโลมานี่โอ้โหเกือบได้มง เกือบไปนะฮะ จังหวะนี้เป็นเกมสวนนะครับ เซเรโอมาเน่ได้บอล เฮ้ย มีตัวแรบข้างบน วิ่งลงมาประคอง อ่ะ โอเค เดบอยครับ คันเซโล
Era un contragolpe soñado.
ฝากมาที่ขอติด one two เอาสวย
Tenía opciones de sobra para elegir,
เดอะบอยแทงมาลูกนี้สวยๆครับ ฟิลิปขอติด
pero se equivocó de manera increíble.
ลองคอร์สโค้งๆลูกนี้ของโคโลมานี่แล้วโมงซ้ำได้ไหมครับ
Casi.
เอา เป็นการตอกส้นเข้าประตูนะครับ ได้บอล เอ้ย ได้ประตูซะด้วยนะฮะ เปิด pinpoint crossing สวยๆของโคโล อ่า ของคอติดนะ จริงๆโคโลโมนี่มันเล่นลูกกลางอากาศไม่ดีเหรอ ทำไมมันแย่งโหม่งไม่ได้ แล้วลูกนี้เขาจะแทงตัดหลัง นะไม่ได้ล่ะคันเซโลผมมีความคล่องนะ
Y deben estar lamentándose muchísimo por ese gol en contra, no, no es para menos.
โอ บักออกมาที่รูดิเกอร์ ยานโอบักผมเป็นตัวเก่านะครับ ค่าพลัง
Confusión y muy poca fortuna.
เก้าสิบเก้า นะ อ่า เป ริซิต
Algunos creen que la suerte
รอเพื่อนใจเย็น one two แล้ว
acompaña este tipo de partidos,
อาโนมาที่เปริซิต
pero la única verdad es que los errores
แล้วยังไงลูก นี้ได้หรือเปล่าไม่ได้
son los que definen la historia.
อ่า เป่าจบครึ่งเวลาแรกไปนะครับ ผู้ตัดสินนะครับ มา ลุ้นกันต่อครึ่งหลัง
Los jugadores al vestuario porque el árbitro marca
ขึ้นนำสองศูนย์มัน
el final de los primeros cuarenta y cinco minutos.
ก็ทำอะไรมันก็ จะง่ายไปไปหมดเลยนะทุกคนนะ
Se ha terminado la primera parte.
เล่นง่าย เลยบอลนำอ่ะ
Creo que el marcador es un fiel reflejo del desarrollo del encuentro, ¿eh?
ยังไงคู่แข่งเขาก็บีบ เรา เสียพื้นที่อยู่แล้ว
Hubo un excelente funcionamiento de los enlaces
มีตำแหน่งมีพื้นที่ว่างให้เราเล่นแน่นอน เบลลิงแฮมแทงมา
entre el mediocampo y los atacantes.
เปริซิต one two
De hecho,
อาโนมาที่เบลลิงแฮม
es más probable que
มาที่ลูก้าโมดิ ต
amplíen la diferencia
โมดิตลองคอร์ส ข้ามฟากนะครับ
a que el adversario consiga la paridad, salvo
ลูก นี้ถึงคอร์สติดนะครับ โอ้โห จับบอลจังหวะ แรก first touch ไม่
que haga un cambio radical.
ดีเท่าไหร่นะครับ จังหวะนี้ ครับลูก้าโม
Están dos a cero arriba, pero todavía falta el segundo tiempo.
ดิตลงมาดักไว้ดี โมดิตครับ วาลานมาที่ รูดิเกอร์
Si se habían ido durante el descanso, acomódense,
มาอาโน
porque esto ya se reanudó.
เลเซเดอร์โนนะครับมีพื้นที่ว่าง one two อื้อหือติดง่ายๆเลยว่ะ แล้วโมดิตดักลูกนี้อยู่เลยนะ
Mane.
แต่เนย์มาร์จูเนียร์ครับ ยังมาเอาบอลไปได้ อาโนปิ้งประคองหน่อย โอเค
No fue bueno el centro. Creo que se apuró.
เป็นการอ่าน เกมนะทุกคนนะ เมื่อกี้ผมเห็นนักเตะเขาวิ่งทำทางนะ ก็เอานักเตะมาดัก แล้วลูกนี้เรียบร้อย โอ้โห มัวแต่พากมันๆนะ เพลินไปหน่อยนะ ลูกนี้เขามีดวงนะครับ ยิงแฉลบแต่ว่ายังเข้าประตูนะ ลูก้าโมดริช ออกมาที่เบลลิงแฮมจังหวะเดียวครับเปริซิต เปริซิต one two อาโนแทงเลยครับลูกนี้แต่เนม่าก็ยังมารับไว้ได้นะครับ วิ่งแซงนะเนม่า อ้าวเป็นเกมสวน
Se sienten cómodos con ese plan de juego.
ในที่น่า กลัวทีเดียวเลย นะฮะแต่อา โนยังสไลด์ไม่
Buscan la equivocación del rival,
ได้นะยังขยันอยู่
esperando ese mínimo traspié
ลูก้าโมดริชครับว่างๆนะครับมีพื้นที่
para lanzarse al ataque en velocidad.
เลี้ยงกินแดนครับแทงมา
Evidentemente le funciona.
เบลลิงแฮมแทงถัดหลังมาที่อีวานเปริซิตแล้วหยอดมาลูกตีของโคโลมูนี่โอ้โห
¿Cómo se salvaron, por favor?
มงอะไรของเขาวะ
¡Qué cerca se quedaron de la gloria!
โคตรเซ็ง โอ้มงชนเสาเหลี่ยมนอกเฉย
Más cerca no se podía estar. Era gol, pero pegó en el poste.
คือเปริ ซิตอะ เปิดอะถ้าได้หยอดอะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะเข้าหัวแน่นอนทุกคนแบบลูกเมื่อกี้อะจังหวะนี้มาเน่มาเน่จะไปเองแต่ไม่ผ่านเดอะบอยนะ เดอะบอยหยอดมา
Esta no pudo ser, pero es el camino a seguir.
วันทูขอติดให้เราไปแล้วนะครับ
Hay que arriesgar un poco más.
คันเซโลแทงมาลูกนี้ที่ฟิลิปขอติดครับ
Es el momento. Así es, Rodo.
ฟิลิปขอติดกระชากมาลูกนี้แล้วโอ้โหไม่ผ่านคูคูลิบารี่
Griezmann.
เอาโดนแทงมาครับไควอลเกอร์มีความเร็ว ซาเดลมานี่ยังไงจ่ายหรือเปล่ามาที่เนม่าเนม่าอ๋อเจออาโนหน่อยนิดเดียวนะเรา
Una tibieza imperdonable.
เขาช้าไปนิดเดียวเอง โกโลโม นี่แทงมาเดอะบอยโอ้โหแทง
Cuando estás lanzado de contragolpe tenés que resolver con decisión. Hizo
ไม่ดีเลยว่ะ แทงไม่ผ่านนะ
todo lo contrario.
เควินเดอะบอยโอ้โหทำลายจังหวะไม่ได้เออ
Llega justo para interceptar.
ติดติดติดโมดิต นะ
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
เป็นเกม สวนจังหวะนี้น่ากลัวเลยทีเดียวนะครับแล้วมาเน่ปาดมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านเอ้าชิบหายแล้วคันเซโลโอเคเคลียร์มาก่อน
Revienta y la saca del área.
ขอติด ไม่ได้นะฮะ ฮาแลนด์วันทูยัง ไง ลูกนี้
Devuelve la pelota al medio.
คิมิดอยู่ตรงกลางแทงมาเออร์ลิงฮาแลนด์ปาดต่อโอ้โหไม่ยิงนะครับเสียดายมาก
Mucha precisión ahora con esos pases. A esta altura del partido, si quieren llegar al empate, van a tener que poner a todos en ataque,
วันทู เปริซิต ปาแล้วครับ ฝากเข้ากลางเบลลิงแฮม เบลลิงแฮมรอเพื่อนนะ ครับ
hasta los defensores.
แทง
Es el momento de arriesgar.
เควินเดอะบอยออกมาที่คอติดคอติดแทงกระชากมาลูกนี้ลองคอลูกตีของโคโลมานี่โอ้โหอะไรวะ โขกไม่ได้วะ
Destino deseado. Un muy buen intento, una pelota que llegó rápido, con sorpresa.
คนเปิดไม่ แม่นหรือว่า คนหม่ง มันมันไม่เก่งลูกหม่งก็ไม่รู้นะครับ
Tomó a varios defensores desprevenidos.
เดอะบอยแทงตัดหลังมาลูกนี้โอ้โหขอติดนิดเดียว เอาบอลไม่ได้ ครับเป็นเกมสวน
Ay, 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 qué cerca pasó esa pelota.
ห้านาทีสุดท้ายนะครับ ก่อนทดเวลา
Tiene que haber servido como un llamado de atención para la defensa.
ครึ่งหลังนะครับ อาโน นิดเดียวอ่ะเอ้ยลูดิเกอร์
O se concentran
มีความเร็วและความใหญ่นะครับ
o lo van a pagar caro.
บังไว้ได้โอบัก มาที่วารานแทงต่อจังหวะเดียวคันเซโล คันเซโลครับตัวนี้มีความคล่องนะ
El resultado no está sellado ni mucho menos.
ชอบส่วนตัวเลยนะครับ คอติดเบียดโอ้โห เกือบโดนสวน จบไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งว่ะ ต้องเปลี่ยนหน้าเป้าสมั้งเนี่ยเพราะมันมันดูแบบ ลูกอากาศแบบเสียโอกาสหลายลูกนะสามสามสี่ลูกได้นะทุกคนนะ เรียบร้อยเอ้าดิวิชั่นหนึ่งว่ะทุกคนในที่สุดก็ขึ้นดิวิชั่นหนึ่งได้นะโอ้โห รอมานานนะทุกคนนะ ของแท้ของแท้ แต้มพันแปดเลยนะถึงจะขึ้นดิวิชั่นหนึ่งนะทุกคนโคตรเยอะแต้มสูงจัดสักพันเจ็ดเนี่ยนะกำลังดีนะพันแปดนี้โคตรสูง คู่แข่งก็มาจากดิวิชั่นหนึ่งเก่านะ ไปดูทีมคู่แข่งนะ สี่ สอง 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 long ball counter นะครับ เทนฮาก นี่ นักเตะก็ เก้าสิบแปด นะ ก็มีไคลวอลเกอร์แล้วก็ดีด้านะครับ เก้าสิบแปด นอกนั้น เก้าสิบเก้า ขึ้น สำรองก็เนี่ย ค่าพลังสูงนะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ส่วนผม